สวัสดีครับ ผมปรีดาตันเต็มทรัพย์รองประธานจัดการแข่งขันรายการ Thailand Super Series วันนี้อย่างที่เรานัดกันไว้จะพามาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างสนามบางแสน ว่าไปถึงไหนแล้ว ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเราเริ่มต้นงานเนี่ยกันมาได้ประมาณ หนึ่ง เดือนละ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีการเก็บรายละเอียดของที่อยู่ในในโกดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ซับแรงกระแทกเทคโปรนะฮะมีการเตรียมความพร้อมว่าจุดไหนจะใช้กี่ก้อนอย่างไรนะฮะรวมถึงการ ปรับปรุง concrete barrier ทาสีใหม่นะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้มา สอง ปีก็ค่อนข้างจะเสื่อมโทรมพอสมควรรวมถึง fencing ที่เรามีการเพิ่มเติมนะครับให้แข็งแรงขึ้น จะเห็นได้ว่ามีการเข้ามาของ ของ รถ ฟอล์กลิฟต์แล้วนะครับฟอล์กลิฟต์ก็จะเป็นฟอล์กลิฟต์ที่ค่อนข้างใหญ่ เนื่องจากว่า concrete barrier ของเราเนี่ยมีความหนักถึง สี่จุดเจ็ด ตันต่อ หนึ่ง ก้อน ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรฐานของ เอฟ ไอ เอ ที่กำหนดไว้ว่าต้องมีความ ต้องมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สี่ ตันนะครับของเราเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด บางอันแน่นอนอาจจะ สี่จุดแปด บางอันก็ สี่จุดหก ฟอล์กลิฟต์สามารถยกได้ เจ็ด ตันนะครับดังนั้นเนี่ยสบายมากกับการใช้งานนะครับตอนนี้เราก็ ไปชมรอบๆสนามเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นตั้งแต่จุด race control นะครับ ผ่านไปยัง medical center วันนี้เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสมิติเวชก็ได้เข้ามาดูพื้นที่เรียบร้อยแล้วปีนี้เราเราใช้ แพทย์พยาบาลจากสมิติเวชเช่นเดียวกับในปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีความเพียบพร้อมในอุปกรณ์นะฉุกเฉินและ อุปกรณ์ภาคสนามนะครับทั้งนี้เนี่ย ก็จะเป็นการรวมตัวกันจากสมิติเวชหลายฝ่ายนะครับหลายหลายสังกัดนะครับมา มาเป็นหนึ่งเดียวกันในงานบางแสนในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคมนี้ ดังนั้นทุกอย่างปลอดภัยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการรองรับความปลอดภัยของผู้ชมนะฮะ ส่วนนักแข่งเองแทบจะไม่เคยใช้บริการ แล้วก็หวังว่าจะไม่ใช้บริการด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ดีเรามีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็น shower box ในกรณีที่เกิดไฟไหม้หรืออะไรก็ตามนะครับ ไปเราไปดูรอบๆบางแสนวันนี้ว่า มันไปถึงไหนแล้วและเป็นการก่อสร้างเป็นไปตาม เป้าหมายที่เราวางไว้ไหมกับเวลาที่เหลืออีกเดือนเศษๆนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับงานของเรา ยี่สิบเก้า เราเหลือ หนึ่ง เดือนกับ เก้า วันนะครับโดยประมาณไป ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่รถ Toyota Camry สองจุดห้า จี นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของช่างนะครับที่เตรียมความพร้อมของระบบ fencing รวมถึง concrete barrier นะฮะเราจะเห็นว่ามีการทาสีฟ้าที่ค่อนข้างสดใสนะครับ ให้เหมาะสมกับ สอง ปีที่ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ธีมของบางแสนก็เป็นสีฟ้าสลับน้ำเงินนะฮะนั่นเป็นเป็นสีของ ของรายการอยู่แล้วด้วยนะครับ เราจะเห็น concrete barrier มากมายนะครับเราก็ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการผลิตเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ ก้อน ทางขวามือของผมก็จะเป็น Race Control ห้องนี้จะเป็นห้องแห่งความวุ่นวายเลยครับสจวตก็จะนั่งอยู่ในนี้รวมถึง จับเวลาและอื่นๆนะ ในบริเวณของ เราเรียกว่าบ้านส้มนะฮะเพราะบ้านบังกะโลส่วนใหญ่ก็ทาด้วยสีส้มๆนะฮะ ก็เลยเรียกว่าบ้านส้มนะครับจนติดปาก นะฮะวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่ของสมิติเวชนะมาดูแลมาดู พื้นที่นะฮะซ้ายมือเนี่ยตรงใกล้ๆกับศาล พระพรหมเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราวาง medical center นะฮะแล้วไปทางนู้นที่สีส้มๆที่มียางกองๆอยู่ นั่นก็จะเป็น ห้อง วี ไอ พี นะครับ ซึ่งสามารถที่จะมานั่งในห้องแอร์เย็นสบายได้นะฮะพักผ่อนได้นะครับสำหรับแขก วี ไอ พี ของเรา มาถึงตรงนี้เนี่ย เอาง่ายๆเลย นี่เป็น dummy grid dummy grid นะ dummy grid เนี่ยก็จะเป็นที่ที่เราเอารถแข่งมาเรียงตามตำแหน่งที่เขา qualify หรือได้มาในรอบคัดเลือก มาถึงจุดนี้นี่ก็เป็นปากทางออกนะฮะปากทางออกก็จะมีสัญญาณไฟ ไฟเขียว ขึ้นมาไหลนักแข่งก็จะหัวใจเต้นรัวเมื่อนั้นนะครับเพราะว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็กำลังเดินทางไปที่ โค้งข้างหน้าจะเป็นโค้งยี่สิบนะครับอย่าลืมว่าบางแสนมียี่สิบโค้งนะอย่างไรก็ดีเดี๋ยวผมจะ เล่าถึงตั้งแต่โค้งหนึ่งเริ่มต้น นะฮะ มาถึงส่วนข้างหน้านี้ตรงนี้ก็ได้มีการปรับปรุงทาสีเรียบร้อยนะครับรวมถึง เฟนซิ่งก็ได้มีการปรับปรุงให้แข็งแรงนะครับหลังจากที่ขาดหายไปสองปี ข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็น boutique hotel เล็กๆยำแม่ริ้วนี่โอ้โห สาวๆที่ชอบกินยำนี่ต้องร้านนี้เลยครับห้ามพลาดนะครับยำแม่ริ้วดีพร้อมนี่ก็แหม่ร้านอาหารคลาสสิก ประจำบางแสนเลยนะครับแกงป่าปลาเห็ดโคนนี่ของโปรดผมเลยกับปลาทูต้มชานอ้อยพลาดไม่ได้ถ้ามาร้านนี้ไม่กินสองอย่างนั้นถือว่าไม่ถึงนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก่อนที่เราจะถึงสี่แยกข้างหน้าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น control line ก็คือเส้นที่เส้นควบคุมการแข่งขัน ตรงเส้นนี้นะครับเราก็จะมี ตู้คอนเทนเนอร์นะฮะสองตู้วางอยู่ด้านซ้ายตรงที่เราเห็นเป็นแอสฟัลต์ดำๆตรงนี้ฮะแอสฟัลต์ดำๆเนี่ยสองชั้นนะครับเป็นตู้ที่กรรมการจะคอยดูแล้วก็ให้สัญญาณกับรถต่างๆเช่นรถคุณดำส้มหรือเปล่าหมายความว่าธงดำส้มก็รถมีปัญหาไหมมี ของเหลวรั่วไหลพร้อมเบอร์นะครับรวมถึงจุดที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นจุดที่ คุณจะได้รับธงหมากรุกนั่นเป็นสิ่งที่นักแข่ง ใฝ่ฝันที่จะได้รับเป็นคนแรกของรุ่นรุ่นรุ่นนั้นๆนะครับ เส้นสตาร์ทก็จะอยู่บริเวณนี้เส้นสตาร์ทนะฮะอยู่ตรงบางแสนวิลล่านี้ เราจะสังเกตเห็นว่า ถนนเนี่ยก็จะเป็นถนนขาขึ้นนะครับ มีการก่อสร้างรั้ว การ์ดเรลอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเราก็จะเห็นมีเจ้าหน้าที่ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ที่สร้างสนามของเราเนี่ยมีแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นภาคสนามตรงนี้กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของพี่ไพรัตน์กลุ่มนี้เนี่ยเ เราจะเพิ่มปริมาณจากสี่ เอ่อ ยี่สิบคนต่อกลุ่ม และมีจำนวนสองกลุ่มก็เท่ากับสี่สิบคนเป็น ยี่สิบคน แต่สี่กลุ่มจะเพิ่มอีกสองกลุ่มตั้งแต่ต้นเดือนหน้านะครับเเมื่อวันใกล้ๆมาถึงตรงนี้เป็นจุดเร็วที่สุด นะฮะของรถแข่งก็ จี ดี สาม วิ่งอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบประมาณนี้นะฮะสองร้อยสามสิบก่อนที่จะ downshift เปลี่ยนเกียร์ลงนะครับ เดี๋ยวซ้ายขึ้นเขาสามมุกอันนี้เป็นโค้งสองนะครับโค้งสองเราจะเห็นว่าบนเขาเนี่ยเราก็ได้เริ่มการก่อสร้างไปค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วส่วนไหนที่ไม่กระทบต่อ ต่อการความเป็นอยู่ของประชาชนมากนักเราก็จะเริ่มตรงนั้นก่อนนะครับก็มีการทาสีฟ้านะฮะอย่างสวยงามนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะออกไปทางซ้ายนะครับทางซ้าย โค้งสามตรงนี้จะมีจัมป์นิดหน่อยตรงนี้เนี่ยรถแข่งรุ่นเร็วๆเนี่ยก็จะลอยสี่ล้อเลยนะครับ แต่ไม่ได้ลอยสูงนะครับลอยนิดๆหน่อยๆเราเห็นเจ้าหน้าที่นะครับเริ่มติดตั้งการ์ดเรลนะครับเราสังเกตได้ว่าการ์ดเรลเนี่ยจะมีความห่างจากพื้นเนี่ยไม่เกินห้าเซนติเมตรนะครับโดยรอบนะครับ ทั้งนี้เนี่ย การแข่งการติดติดตั้งก็ต้องเป็นไปอย่างความปราณีตนะครับเนื่องจากว่าถนนเนี่ยมันไม่ได้เรียบถ้าทีเดียวมันมีขึ้นลงดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับ ของเสา ว่าบางที่ก็จะไม่ลึกนะฮะเพื่อที่ให้มันสอดคล้องกับเนินที่ขึ้นลงของสนามบางแสนโดยเฉพาะในช่วงเขาสามมุกเนี่ยที่เป็นช่วงที่ เขาขึ้นลงมี elevation การเปลี่ยนแปลงของความสูงค่อนข้างเยอะนะฮะจุดนี้เป็นจุดที่ลิงเยอะนะครับ ทีนี้เราอย่าลืมนะเราไม่ได้มาแข่งกันสองปีแล้วที่นี่นะฮะดังนั้นเนี่ยลิงก็ บางตัวที่คลอดมาเมื่อสองปีก่อนเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอกับการแข่งขันรถยนต์นะเออดังนั้นเนี่ยคราวนี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้กับ marshal ในจุดจุดนี้มากขึ้น เนื่องจากว่าลิงเนี่ยจะกลัวเอ่อเอ่อหนังสติ๊กยิงนก แน่นอนเราไม่ได้ไม่ได้ จะยิงเขานะฮะ เราเพียงแต่มีหนังสติ๊กยิงนกให้กับ marshal ทุกคนเพื่อที่จะยิงขู่ก็คือยิงไป ที่โขดหินหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ที่ตัวเขานะครับ เพื่อที่ให้เขาตกใจแล้วก็หนีไป โค้งหกเป็นโค้งปอร์เช่นี่เราก็เห็นต่างชาตินะมายืนถ่ายรูปนะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเพิ่งได้มีการทาสีนะสวยงามเลยนะ อันนี้ก็เป็น hairpin ที่เขาเรียกว่าปอร์เช่ hairpin ที่มาที่ไปก็คือเมื่อเมื่อ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยปอร์เช่ได้เริ่มมาเป็น คู่ partner กับเรานะครับ เราก็เลยตอบสนองเขาด้วยการที่ให้โค้งนี้เป็น iconic corner อันหนึ่งก็คือเป็นจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ให้ชื่อนามว่า turn หกนี้กลายเป็นโค้ง Porsche Hairpin นะครับ ในการแข่งขันตอนที่ปอร์เช่มาเขาก็นักแข่งที่ track walk เนี่ยมาเดินดูสนามเนี่ยก็จะมารวมตัวกันตรงเนี้ยแล้วถ่ายรูปหมู่นะครับ ภาพก็จะออกไปทั่วโลกเลย ข้อดีก็คือบางแสนก็จะได้เป็นการโปรโมท tourist ไปในตัว เราจะเห็นได้ว่าบางแสนเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยมากในช่วงเวลาของโควิด เพราะว่า นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็โชคดีไป แต่ว่าจำนวนอย่างไรก็ดีจำนวนของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เพิ่มขึ้นในในอัตราส่วนที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะครับก็นำมาซึ่ง รายได้รายรับให้กับให้กับบางแสนเป็นอย่างดีนะฮะ ในการแข่งขันเมื่อปี สองพันสิบเก้า เรามีนักแข่งจาก สามสิบเอ็ด สัญชาติ มาร่วมทำการแข่งขันมีผู้ชมรอบสนาม สามแสน กว่าคน แล้วก็ live streaming เนี่ย ทั่วโลกเนี่ยมีผู้ชมถึง สาม ล้านกว่า ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นที่ที่ คนรู้จักแล้วก็ เอ่อ เมื่อเวลาที่เขาไม่ได้มาเที่ยวเออไม่ได้มาแข่งรถเขาก็พาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจได้ เพราะว่า สาเหตุสำคัญเลยคือหนึ่งมันยังคงไว้ซึ่งบรรยากาศแบบ พื้นๆคือไม่ได้เจริญจน ลืมตัวตนความเป็นบางแสนไป แต่ยังคงไว้ซึ่งธรรมชาติของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมในการกินนะเราก็เห็นไก่เหลืองอร่อยอร่อยนะรวมถึงอาหารทะเลนะฮะราคาที่เหมาะสมแล้วก็ที่สำคัญคือผู้คนที่อยู่ ที่อยู่ ที่บางแสนเนี่ยเขามีความที่ ต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะ ขวามือข้างหน้าของเราก็ รู้กันดีอยู่แล้วปะการังนะเป็นร้านอาหารที่คลาสสิกมากนะครับอยู่คู่กับบางแสนมานานแล้วนะฮะเป็นจุดจุดหนึ่งเลยที่ผมคิดว่า ถ้าผู้ที่จะมาเที่ยวชมการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สาม กรกฎาคมเนี่ยควรที่จะมาจองโต๊ะที่นี่ได้เลยนะฮะใช้เป็น station เป็น base ยังได้เลยเพราะมีห้องน้ำอะไรที่สะอาดแล้วคุณก็สามารถที่จะเดินลัดออกมานิดนึงแล้วก็สามารถมาที่แหลมแท่นนั่งตรง grandstand หรือจะดูจากร้านอาหารก็ย่อมจะได้ขวามือนี่เป็นร้าน ที่ขายอาหารทะเลสดๆช่วงใกล้ๆการแข่งขันเนี่ยกลางคืนเนี่ยผมก็จะมาสิงสถิตอยู่แถวเนี้ยฮะเพราะว่าจะมีงานเยอะที่เราต้องทำรอบบริเวณนี้ก็ ชาวประมงก็เอาอาหารทะเลสดๆมาให้กินนะฮะมีทั้งซาชิมิมีทั้งอะไรเราก็อาจจะ นั่ง จิบเบียร์เย็นๆพักผ่อนหย่อนใจหน่อยหรืออาจจะมีไวน์ขาวบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะฮะเมื่องานเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมาถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่า การสร้างบางแสนเนี่ยเป็นไปตาม เป็นไปตามแผนดีไม่ดีเร็วกว่าที่เราคาดการไว้ซะอีกนะฮะ โดยรวมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ไม่มากนะนะฮะแน่นอนก็จะมีเรื่องของการ resurface สนามนะฮะโดยเฉพาะ ตั้งแต่โค้งหนึ่งไปถึงโค้งสองที่ผมบอกเป็นช่วงที่เป็น high speed สูงสุดนั่นแหละ นะฮะเป็นระยะทางประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรนะแล้วจะมีตรงโค้งก่อนถึงโค้งสิบเจ็ดนะฮะ ก็จะมีการ resurface ตรงนี้เป็นช่วงแหลมแท่นนะฮะปีนี้ก็หวังว่าจะมีกิจกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ car club นะฮะอย่าลืมว่าโค้งสิบห้าเนี่ยตรงเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยทางทางบางแสนก็ได้เตรียมพื้นที่นะฮะเตรียมพื้นที่ใหม่ซึ่งเราสองปีที่แล้วยังไม่เสร็จนะฮะตอนนี้ก็ สร้างใกล้เสร็จแล้วก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจได้อาหารที่เป็นตามสั่งพวกนี้อร่อยทุกร้านนะฮะนี่เป็นป้ายโฆษณาบางแสนนะฮะว่าอย่าพลาดนะยี่สิบเก้ามิถุนาสามกรกฎาคมฟรีนะฮะชมฟรีใครไปหลอกขายตั๋วก็ก็อย่าไปเชื่อเขานะฮะไม่มีนะฮะเราให้ชมฟรีตลอดงานนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีการ resurface ก็คือปรับปรุงผิวถนน อีกช่วงหนึ่งเป็นระยะประมาณสัก ห้าร้อยเมตรโดยประมาณก่อนถึงเข้าโค้งสิบเจ็ด โค้งสิบเจ็ดก็เป็นเป็นโค้งที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่ามันเป็นโค้งที่มี off camber ก็คือมันเทออกนะฮะมันเลี้ยวซ้ายแต่น้ำถ้าเทน้ำเนี่ยน้ำจะไหลไปทางขวาก็คือมันเทออกจากโค้งก็เป็นโค้งที่นักแข่งต้องให้ความ ระมัดระวังนะฮะเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อยนะฮะผมเองก็เคย ชนเข้าไปเต็มๆแล้วก็ล้อ จำได้เลยล้อกลิ้งไปถึง pit entrance เลยอ่ะปากทางเข้า pit เลยก็ เป็นประสบการณ์ที่ ล้อกลิ้งได้ไกลดีนะครับ อย่างไรก็ดีเราก็มาถึง จุดที่มีผู้ชมเยอะนะฮะด้านขวาเนี่ยรวมถึงไก่เหลืองเพียบเลยนะครับไก่ไก่เหลืองไม่ว่าจะเป็นไก่เหลืองป้านาไก่เหลือง น้องเนยนะครับ หรือน้องไม้อร่อยทุกร้านแล้วครับคุณภาพของเขาเยี่ยมยอดแล้วก็ราคาก็ยุติธรรมมาโดยตลอดนะฮะ ด้านซ้ายก็จะเป็นโรงแรม เอส ทู นะฮะ ตรงไปข้างหน้าเนี่ย ก็เป็นปากทางเข้าพิษ ปากทางเข้าพิษของเรานะครับก็ ก็จะเป็นจุดที่ ที่ผู้ชมเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชมที่คอยมาดู นักแข่งขวัญใจของเขาหรือมาดูมาเชียร์รายการโตโยต้าที่มีดารานักแสดงนักร้องมาร่วมทำการแข่งขันนะครับรวมถึงกลางคืนก็จะเป็นบรรยากาศของคอนเสิร์ตนะฮะมีเรื่องของ Revo Mania เอารถ Pick Up Truck มาโชว์นะฮะโชว์ทั้งเครื่องเสียงบ้างหรือรวมถึงโชว์พลัง ดีเซลเทอร์โบที่เดี๋ยวนี้ไม่มีควันแล้วนะฮะมันหมดสมัยแล้วไอ้ควันขโมงขโมงเนี่ย ดังนั้นเนี่ยรถที่มาแข่งก็จะโดนถูกตรวจสอบจับควันดำนะครับอย่างใกล้ชิดเพราะว่ายิ่งเป็นสนามที่เป็น street circuit เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่าชาวบ้านอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่รอบๆนี้ได้รับผลกระทบถ้าปริมาณของไอเสียก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะ เราก็ มันจะไม่มันจะเป็นผลไม่ดีต่อสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นของมาแชลของนักแข่งเองก็ดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคน มั่นใจนะฮะแล้วก็ลองทดสอบรถตัวเองว่าไม่มีควัน อย่างน้อยที่สุดก็ถ้ามีโอกาสนะฮะที่สมัครสมัครกันมาแล้วโอ้โหสมัครมาเยอะเหลือเกินนะต้องขอบอก ก็อยากจะให้ไปที่บุรีรัมย์นะวันที่หนึ่งมิถุนาไปลองรถดูนะครับว่ารถฉันเนี่ยมีควันไหมพร้อมที่ลงทำการแข่งขันไหมเพราะสิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการเนี่ยก็คือ โดนปรับฟาว ด้วยสาเหตุจากควันดำนะฮะถ้าดังนั้นเนี่ยต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้นะฮะแล้วก็ก็ดีนะฮะเดี๋ยวนี้ผู้จัดทุกคนก็ช่วยๆกันนะแล้วก็รณรงค์ที่จะไม่อนุญาตให้รถที่มีควันดำลงทำการแข่งขันอีกต่อไป ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเมื่อพวกเราผู้จัดทุกรายร่วมกันเนี่ย มันก็จะมี พลังแล้วก็มี ความร่วมมือจากนักแข่งทุกคัน แล้วก็ทุกคนก็จะได้เข้าใจด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่สังคมไม่ยอมรับนะ นอกนั้นรุ่นอื่นๆสนุกแน่นอนมี อาร์ เอ เอ ที Endurance สี่ ชั่วโมงวันพฤหัสโอ้โหขับกันสี่ชั่วโมงนะเริ่มตั้งแต่ประมาณเที่ยงเลิกประมาณสี่โมงเย็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการลองประลองฝีมือของทีมเวิร์กนะครับแล้วก็เป็นการขับแบบมาราธอน สี่ชั่วโมงที่รอบสนามบางแสนผิดพลาดไม่ได้เพราะมีไม่มี run off area เหมือนสนามปกติทั่วไปนะก็จะมีแต่ แต่รั้ว ที่รองรับท่านอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปใช้บริการ Tech Pro นะฮะเห็นผมพูดถึง Tech Pro เยอะๆก็ไม่ได้เป็นการเชื้อเชิญให้ไปใช้แค่เพียงแต่ว่ามีไว้ งั้นๆแหละ ไม่ต้องไปใช้มันนะครับ ผมก็จะพาวนรอบบางแสนอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะชี้ถึงจุดเปลี่ยนของสนามบางแสนนิดนึงตรงโค้งสิบนะครับ ปัญหาของโค้งสิบก็คือขาเข้าของวงเวียนเนี่ย มีการก่อสร้างก็ก่อสร้างไปนะครับเราจะเห็นว่ามีการทุบ เสาให้ลงไปเนี่ยวัตถุประสงค์การทุบเสาลงไปเนี่ยก็เพื่อที่จะให้การ์ดเรลเนี่ย ชิดพื้นนะครับ ไม่ไม่ไม่สูงต้นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับสูงต่ำนะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการ ปรับแต่งกันไปนะครับ อย่างที่เห็น การติดตั้งบนเขาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องที่ท้าทายที่สุดของสำหรับทีมงานนะครับเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงของของผิวถนนนะครับขึ้นขึ้นลงลงเราจะเห็นได้จากการ์ดเรลที่ ขึ้นขึ้นลงลงตามนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ยังคงไว้ซึ่ง ระยะห่างจากพื้นนะฮะไม่ให้เกินห้าเซนติเมตรเพื่อความปลอดภัย และเพื่อที่จะรองรับรถแข่งล้อเปิดในอนาคตนะครับปีนี้คงไม่ได้มีมานะครับแต่ว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยน่าจะเป็นปีที่สถานการณ์กลับสู่ความปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะดังนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมของเราก็สำคัญยิ่งเพราะว่า เราจะต้องตรวจให้ เอฟ ไอ เอ มาตรวจลองรับรองสนาม ในวันที่หนึ่งนะฮะมิถุนายนหรือไม่ก็วันที่สองเราเรากำลังสรุปวันอยู่นะครับเนื่องจากว่า ไลเซนส์ของเราเนี่ยมันมีอายุขัยสี่ปีที่ได้รับรองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มันหมดละ เอ่อมันมันมันอายุมันมันขาดอายุแล้วก็ต้องมาตรวจสอบกันใหม่นะครับทีนี้มาตรวจสอบทั้งทีเราก็อยากจะให้ตรวจสอบในในการรับรองรถล้อเปิดด้วยเลยนะครับเอ่อเอ่อก็มีการเตรียมความพร้อมที่จะปรับปรุงนะครับรวมถึงสี่ปีที่ผ่านมาก็มีหลายๆอย่างที่ทาง เอฟ ไอ เอ require มากขึ้นเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับซึ่งเราก็ได้พยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้สนามบางแสนเนี่ย มันมัน up to date หรือไม่ไม่ไม่ตกยุคตกสมัยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แข่งใน สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีการเตรียมความพร้อมมาโดยตลอดนะครับ โอเคก็มี มีผู้หวังดีนะฮะมาเป็นจราจรให้ด้วย นะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปอีกนิดนึงนะครับก็คือด้านขวามือ นะฮะ น่าจะเริ่มตั้งแต่ Bluefin นะครับประมาณนี้นะฮะ เราจะ เสริม Service Lane นะครับให้กับ ให้กับ ผู้ที่มีบ้านอยู่ด้านขวามือทั้งหมดนะฮะ ด้วยการล่น track เข้ามาจากขอบสนาม สอง เมตร ซึ่งจะไม่กระทบกับกับ กับรถแข่งอยู่แล้ว เพราะตรงนี้มันเป็นช่วงที่กว้างมาก แต่จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้อยู่อาศัยบริเวณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการสัญจรของผู้อยู่อาศัยบริเวณนี้ก็จะง่ายดายขึ้น เพราะจะมีเป็น service lane เปรียบเสมือนตรงโค้ง สิบสอง ขาออกของวงเวียนนะฮะที่เราได้ทำเป็น service lane ให้กับให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในด้านซ้าย ของสนามตั้งแต่โค้ง สิบสอง ตรงนี้เราก็จะทำ service lane มาจนถึง จนถึงบริเวณ บริเวณนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ แล้วก็จุดจุดบอดของสนามจุดไหนก็ตามเราก็จะมีการติดตั้งไฟ แอล อี ดี ซึ่งเป็น digital flag นะที่ใช้ที่ที่สิงคโปร์กลางปรี โดยบริษัท ดี แซด อี ดี แซด อี ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันเลยครับ กับที่ทำระบบไฟความปลอดภัยให้กับสิงคโปร์นะฮะ สิบสอง จุด หนึ่งนั้นก็คือจุดนี้แหละ เพราะว่าเราเลี้ยวเราเราวิ่งมาเราจะไม่เห็นว่าเราเลี้ยวขวาไปแล้วเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรนะครับ ไฟเตือนนี้ก็จะแจ้งนักแข่งได้ดีว่า อ้าวระวังนะคุณ มีสิ่งกีดขวางมีรถบล็อกทางอยู่ เพราะตรงนี้เป็นจุดที่แคบที่สุดของสนามบางแสนนะตั้งแต่โค้ง ที แปด เมื่อกี้เนี่ยฮะที่เป็น T ตันเลี้ยวขวา เก้าสิบ องศาเนี่ยโค้งข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยเป็น ที เก้า นะฮะก็คือโค้งซ้าย นะครับ ความเร็วก็ยังไม่สูงมาก เพราะว่าออกมาจาก ที แปด ก็ เก้าสิบ องศาเนี่ยความเร็วก็ต่ำรถบางคันใช้เกียร์หนึ่งซะด้วยซ้ำนะครับในรุ่นรุ่นใหญ่ๆ มาถึงข้างหน้าเนี่ย เป็นโค้ง สิบ นะครับเดิมทีเนี่ยเรามีปัญหาเยอะมากเกี่ยวกับการตัดสินเรื่อง track limits นะครับ ปีนี้และ เมื่อเมื่อมีปัญหานั้นก็คือ รถแข่งบางคันเนี่ย เลี้ยวขวาซ้ายแล้วบินออกไปเลยนะฮะไม่สนใจ track limits เลย เราก็ต้องมานั่งตรวจสอบกัน แล้วก็สร้างความปวดหัวให้กับ กรรมการเองด้วย นะแล้วสำคัญไปมากกว่านั้นก็คือขาออกมาเนี่ยเมื่อความเร็วขาเข้ามันเร็วเกินไปเนี่ยขาออกมาโค้ง สิบสองเนี่ยบ่อยครั้งมันเกิดอุบัติเหตุตรงช่วงประมาณนี้นะครับ แล้วรถก็เสียหายเยอะมาก นะดังนั้นเนี่ยปีนี้ไหนๆเราจะต้องยื่นแบบกับ เอฟ ไอ เอ ใหม่แล้ว เราก็เลยตัดสินใจว่าโค้ง สิบเนี่ยเราจะกั้น วงเวียนลึกไปทางขวาเพิ่มขึ้นทำให้รถทุกคันเนี่ยต้องเลี้ยวละ คุณจะมาฟุบฟุบออกจากโค้งแบบ เอส หนึ่ง ที่พีระไม่ได้ละนะฮะคุณก็ต้องเลี้ยว สิ่งที่ตามมา สอง อย่างที่เราเหมือนกับยิงยิงปืนนัดเดียวนะนก สอง ตัวก็คือ หนึ่ง เราไม่ต้องมาตรวจสอบ track limit ละเพราะปัญหานั้นก็จะจบไป สอง ความเร็วของคุณที่ออกจากโค้งมายังโค้ง สิบสอง ก็จะช้าลง ดังนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งตรงนั้นก็จะหายไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เรียนนักแข่งว่าเวลาต่อรอบอาจจะช้าลงกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ช้าเหมือนกันหมด เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความชัดเจนของการตัดสินของกรรมการด้วยนะครับ เพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดอ่อนจุดเดียวแหละที่เราต้องดูแลเรื่อง track limit แล้วมันเมื่อมันหายไปเนี่ยมันก็ทำให้กรรมการเนี่ยสามารถที่จะเอาเวลาของ เขา ไปทำอย่างอื่นได้มากกว่านั้นนะครับ ไปดูเรื่องอื่นได้ดีกว่านั้นนะครับ ไม่ต้องมานั่งมอนิเตอร์อยู่นะครับ แล้วก็รับ report เรื่อง track limit แล้วก็ตัดเวลาต่อรอบในรอบ qualify แล้วก็ให้สัญญาณต่างๆกับนักแข่งเกี่ยวกับธงขาวดำ พร้อมเบอร์ เพราะคุณออก track limit มากเกินไป ทุกอย่างก็จะแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับ ก็หวังว่า นะมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย พวกเราจะ มาดูการแข่งขันนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนมอเตอร์สปอร์ตหรือไม่ก็ตามนะฮะจริงๆแล้วอยากจะให้ใช้เวลาเนี่ยมันเป็นเหมือนเวลากิจกรรมของครอบครัวก็ได้เพราะเดินทางจากกรุงเทพก็แค่ แปดสิบกว่ากิโลเมตร นะมาเช้าเย็นกลับก็ได้ไม่ต้องมานอนค้างนะครับเอ่อแล้วก็มาชมบรรยากาศของรถแข่งที่ ติดขอบสนามได้เอ่อได้ ได้เห็นสิ่งที่ต่างชาติเขาต้องจ่ายเงินแพงๆไปดูนะฮะแต่ที่นี่ไม่ต้อง ดังนั้นเนี่ยก็ยี่สิบเก้ามิถุนาถึงสามกรกฎาคมอยากจะให้ทุกคนมีนัดกันที่บางแสนนะครับแล้วก็มาสนุกสนานกับ บรรยากาศไม่เพียงแต่การแข่งรถเท่านั้นแต่ว่าวิวสวยๆของบางแสนอาหารอร่อยอร่อย รวมถึงคอนเสิร์ตหรือกิจกรรมต่างๆที่โตโยต้าเขามีแน่นอนชุดใหญ่ไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วรวมถึงแฮงคุกก็จะมีกิจกรรมของแฮงคุกนะครับมีนักแข่งคอยแจกลายเซ็นมีของชำร่วยติดมือเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขอฝากเสื้อเสื้อบางแสนด้วยเสื้อบางแสนสวยมาก Limited Edition ตัวนี้นะครับก็สั่งซื้อกันได้จากทาง Thailand Super Series นะครับ ก็ขอบคุณที่สละเวลาฟังผมโม้ ไปค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็พบกันที่บางแสน ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคม สวัสดีครับ